Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้วันเสาร์นะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ ผมยังคงอยู่กับหนังสือเล่มนี้นะครับ The Multi Hyphen Method ของคุณเอมมาแกนนอนนะก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับว่ารีวิวไปแล้วทั้งเล่มนะครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคแบบเจาะลึกในบางเรื่องเนี่ยที่อยากจะนำมาฝาก โดยเฉพาะกับคนที่ฟังรายการนี้ที่คนที่เป็นผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ วันนี้จะเป็นเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเครือข่ายออนไลน์นะหลายคนเนี่ย ทราบดีนะครับว่าการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันต้องรู้จักคนพอสมควรนะถ้ายิ่งรู้จักคนเยอะโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จก็สูงขึ้น ไม่ว่าจะในมุมของลูกค้าเองนะเขารู้ว่าเราทำผู้ประกอบการวันหยุดเรื่องอะไร เขาก็อาจจะสนใจมาซื้อสินค้าหรือใช้บริการเรา หรือในเรื่องของความช่วยเหลืออื่นๆนะบางทีเราทำไม่ได้ทุกเรื่องหรอกเพราะผู้ประกอบการวันหยุดก็ทำคนเดียวนี่แหละ ก็จะต้องหาคนที่เขามีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านมาช่วย ยิ่งเรารู้จักคนโอกาสที่เราจะหาคนเหล่านี้มาช่วยเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นช่วยนี่อาจจะเป็นไม่ได้แปลว่าช่วยฟรีๆนะช่วยอาจจะแบบว่าเราก็จ้างเขาทำหรือว่ามีเครือข่ายแนะนำกันไปนะครับ ก็เราจะ connect กันยังไงอะ เราจะสร้างเครือข่ายยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยออนไลน์ เพราะว่าทำไมต้องออนไลน์ บางคนเนี่ยอยู่บ้านมันจะไปมีเครือข่ายที่ไหนครับ ผู้ประกอบการจะบอกว่าเขาไปปาร์ตี้บ่อยๆ ก็ไม่ใช่แนวเขา เขาอาจจะไม่ชอบ แล้วเครื่องมือออนไลน์ตอนนี้มันเข้าถึงคนจำนวนมากได้พร้อมๆกันเยอะนะครับ ก็เลยขอเอาเทคนิคนี้มา ข้อแรกเลย เขาบอกว่า อย่างแรกเนี่ย เวลาคุณไปเจอใครที่ไหนยังไงเนี่ยนะ คุณควรจะบันทึกชื่อ บันทึก contact บันทึกบริษัท นะ เช่นคุณแบบอาจจะไปเจอแบบคนแนะนำกัน พูดคุยกัน เอาสมมุติเจอหน้ากันเลยสมมุตินะ เพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ย แลกนามบัตรกันปุ๊บเนี่ย คุณอาจจะ list เลย เขาบอกจดเอาง่ายๆ จดออนไลน์ก็คือจดผ่าน Google Doc ก็ได้ Google Spreadsheet ก็ได้นะ หรือจะเป็นไฟล์เป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นที่เก็บไว้ก่อน ว่าคนเหล่านี้เขาชื่ออะไรเขาทำอะไร เขามีความสามารถด้านไหนเป็นพิเศษหรือความประทับใจที่คุณมีต่อเขาเนี่ย list ไว้นะ คนเป็นผู้ประกอบการมี list ไว้แบบนี้ไม่เสียหายนะครับ คราวนี้ถัดไปเนี่ยข้อแนะนำคือว่าบางทีเจอแล้วเนี่ย เขาให้นามบัตรมาเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ย follow up นิดนึง ว่าเอ้ยดีใจที่ได้เจอกัน ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้คิดว่าจะขายของให้เขาเลยไม่ใช่ว่าเจอหน้ากันปุ๊บพอกลับมาบ้านปุ๊บขายของทันทีนี่ไม่ใช่นะครับ เราแค่บอกว่าดีใจที่ได้เจอกันวันนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วต่อไปเราอาจจะได้connect กันหรืออะไรกันก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นพยายาม follow up นิดนึง ผมเคยเจอคนนะที่แบบถ้าบอกชื่อก็คือระดับประเทศแหละ ทุกคนรู้จักหรือเกือบทุกคนรู้จักแหละ เขาก็เจอผมเขาก็เหมือนเป็นเซเลบริตี้คนหนึ่งนะผมก็ยินดีนะครับเขาก็พูดคุยแลกนามบัตรกันเสร็จปุ๊บเย็นนั้นเขาก็เขียนอีเมลมาหาเลยนะมันก็เซอร์ไพรส์นิดนึงแบบโหเขาอุตส่าห์เขียนมาหาเรานะก็ follow up ดีนะครับ อันถัดไปนะครับ ระวังเรื่องการสื่อสารหรือการนัดหมายต่างๆนะครับ คือเราควรคุยกันให้ชัดเจนนะ เช่นจะนัดกันวันไหนเวลาไหนยังไงใครสะดวกหรือไม่สะดวกยังไง ควรจะแบบบอกกันให้ชัดๆ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะเป็นการทำให้แต่ละฝ่ายเสียเวลากันโดยใช่เหตุนะบางทีนัดเขาแล้วก็เบี้ยวอันนี้แย่ที่สุดนะหรือบางทีเขาถามวันมาเราก็ไม่ตอบอะปล่อยเขารออย่างนั้นนะอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับ ตามมารยาทเนี่ยก็เรื่องการสื่อสารการนัดหมายก็ควร professional เราจะบอกเลยว่าเราว่างวันนี้วันนี้วันนี้เวลานี้เวลานี้เวลานี้เขาจะว่างไหมเขาก็จะตอบกลับมาเขาจะว่างวันไหนวันไหน แล้วเดี๋ยวเราหาวันว่างถ้าเราต้องการนัดเจอกันนะครับ อีกเรื่องครับคืออย่าเพิ่งแบบตีซี้แบบขนาดที่ว่าทำใช้ภาษาหรือว่าใช้วิธีการแบบเพื่อนสนิท บางทีเราเจอกันครั้งแรกครั้งเดียวนะ หรือเผลอๆบางทีไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำเคยคุยกันทางออนไลน์ด้วยซ้ำแต่เราแบบว่าใช้คำว่ามึงกูอะไรเงี้ยอันนี้เกินไป อันนี้เร็วไปนะต่อไปมันพัฒนากลายเป็นเพื่อนสนิทกัน เราจะใช้สรรพนามแบบนั้นก็โอเค แต่ว่าไม่ใช่เจอกันครั้งแรกแบบเอาเลยแบบสนิทเลยอะ่ะคือบางทีบางคนเขาก็จะบอกว่าอะไรกันสนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ อันถัดไปนะครับเขาบอกว่าพยายามหาเพื่อนใหม่ๆ หาเพื่อนใหม่ๆยังไงครับ เช่น คุณอาจจะไปดูผลงานใครสักคนหนึ่งนะแล้วคุณรู้สึกว่าคนนี้เนี่ยแบบคุณ follow เลย คุณรู้สึกว่าเขาแบบทำงานในสิ่งที่คุณอยากเป็นอยากมีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณลองพยายาม connect กับเขา พูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าคุณต้องไป connect กับ follower เขาเรียกว่าอะไร celebrity แบบเขาไม่คุยกับคุณหรอกเอาตรงๆนะแต่ว่าการที่คุณอยู่ในแวดวงอยู่ใน circle เนี่ยบางทีคุณอาจจะรู้จักกับ follower คนอื่นก็ได้นะ เช่นสมมุตินะผมไปแบบติดตามอดัมแกรนต์หรือจะไปติดตามอีลอนมัสเงี้ยผมไป inbox เขาไม่ตอบผมหรอกผมเชื่อนะครับมาร์คซักเกอร์เบิร์กเงี้ยไม่มีเวลามาตอบ inbox หรอกผมว่าวันๆเขาได้เป็น inbox เป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยเขาไม่ตอบทุกคนอยู่แล้ว เขาไม่อ่านด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบ follow เขาเนี่ยคุณก็จะเจอคนที่ follow เขาเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่มี interest แบบเดียวกันกับคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะเจอคนใหม่ๆบางทีเออผมชอบไอเดียนี้จังเลยอะไรเงี้ยก็พูดคุยกันเป็นว่า follower คุยกับ follower ก็ได้เพื่อนใหม่นะก็ได้เพื่อนใหม่นะครับอีกเรื่องนะครับก็คือพยายามเปิดใจให้กว้างไว้ หลายๆ ครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆ แอปใหม่ๆ ที่เขาใช้กันอะบางคนบอกโอ้ไม่เอาหรอกเราต้องใช้อย่างอื่น การทำแบบนี้บางทีมันอาจจะ work นะแล้วอาจจะทำให้เราไปเจอคนใหม่ๆ อีกเช่นเดียวกัน นี่ไม่ได้พูดถึง Tinder นะแบบจับคู่อะไรเงี้ยคนละเรื่องนะครับ พูดถึงวิธีการใหม่ๆ เปิดหูเปิดตาพูดง่ายๆเขาเข้าไปกันในแพลตฟอร์มนี้เขากำลังคุยกันเรื่อง Chat GPT เขาอะไรอย่างเงี้ยคุณลองเข้าไปในมุมแบบนั้นนะถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ออกมา แต่ถ้าเกิดบางทีคุณไม่เคยรู้จักแล้วคุณเข้าไปแล้วคุณชอบนะคุณก็กลายเป็นหนึ่งใน community ตั้งต้นด้วยซ้ำหรือไม่ต้องตั้งต้นก็ได้เข้าไปแล้วคุณ active คุณพูดคุย คุณก็จะได้เพื่อนใหม่ๆในนั้นนะครับ อีกข้อครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจำนวนอย่างเดียวนะ จริงๆแล้วถ้าคุณอยากได้ network อ่ะคุณต้องการคุณภาพด้วยนะครับ คุณบอกว่าโอ้โหตอนนี้อย่างเพื่อน Facebook คุณมี 5,000 คนเนี่ยแต่คุณไม่รู้จักเขาเลยเนี่ยมันก็ไม่แทบจะเรียกว่าไม่ได้มี network หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง เน้นว่าจะต้องมี follower เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าคุณรู้จักใครแล้วคนรู้สึกว่าคนนี้เขาแบบใช่อ่ะเขาแบบเจ๋งอ่ะเขาไม่ได้เป็นเซเลบริตี้ก็ได้นะ แต่ว่าเป็นคนที่คุณแบบน่าคบหา เป็นคนที่เราเผลอๆว่าในอนาคตเราอาจจะจับมือทำอะไรด้วยกันได้ เคมีเข้ากันหรืออะไรเงี้ย บางทีทำ small community ขึ้นมาก็ได้นะ เป็น private group private อะไรเงี้ย ผมว่ามันก็จะเป็นสังคมดีๆ สังคมหนึ่ง ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วทีหนึ่งนะ แต่ขอพูดอีกทีหนึ่ง ยูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่งนะ ท่านบอกว่า ตอนที่มีคนตามหลักหมื่นเนี่ย ท่านมีความสุขที่สุดเลย เพราะว่าคนคุณภาพทางนั้นเป็นคนที่แบบว่า จะเรียกว่าอะไรอ่ะ คุยกันภาษาเดียวกันเนี่ย แต่พอหลักหลายแสนจะเป็นหลักล้านเนี่ยท่านจะเจอพวกเกรียนเยอะขึ้น คือไม่ได้แบบแปลว่าพอใหญ่แล้วมันจะแย่เสมอไปนะ แต่ว่าความเกรียนมันจะมีเพิ่มขึ้นเข้ามาไม่ได้แบบเป็นแฟนพันธุ์แท้หรอกเอามาอยากหมั่นไส้มันว่ะอะไรเงี้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าเราต้องอยู่เล็กๆตลอดนะครับ แต่เขาบอกว่า คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณนะครับ ถัดไปนะครับ คือเขาบอกว่าพยายามติดต่อกับคนในกรณีที่คุณคิดว่าสิ่งที่คุณจะติดต่อไปเนี่ยมันเกี่ยวข้องสำหรับเราทั้งสองฝ่าย นะเวลาเราทำ network เนี่ยไม่ใช่ว่ายัดเยียดยังขายสินค้าเนี่ยถ้าคุณรู้แน่ๆเลยว่าคนนี้เขาไม่มีทางใช้อะคุณก็อย่าไปขายเขา คุณอย่าไปยัดเยียดเขานะครับ อย่างที่บอกว่า คุณต้องทำให้อีกฝ่ายสบายใจด้วย แล้วเป็นประโยชน์ของอีกฝ่ายด้วย นะอันนั้นจะดีกว่า เช่นนะสมมติยกตัวอย่างคุณขายสินค้าขายลิปสติกเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าคุณขายได้ไม่ผิดอะแต่ network ของคุณที่คุณควรจะติดต่อคือผู้หญิงใช่ปะ ที่เขาใช้ลิปสติกแล้วคุณรู้สึกว่าลิปสติกคุณเนี่ยมันช่วยทำให้เขาสวยขึ้นได้เงี้ยงี้คุณคุยได้ แต่คุณไปติดต่อผู้ชายซึ่งเขาไม่ได้ใช้ลิปสติกหรือไม่ได้มีแฟนที่จะไปซื้อไปฝากแฟนอย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยเขาก็ อึดอัดใจเหมือนกันนะคุณติดต่อมาเอาซื้อหน่อยไหมเอาจะซื้อทำไมวะแล้วแบบพูดมาแบบนี้จะไม่ซื้อได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยไอ้อย่างนี้ไม่เอานะครับแล้วเดี๋ยว network คุณจะหายไปนะถ้าเกิดคุณทำตัวแบบนี้บ่อยๆ อีกอันนะอย่าเพิ่งเปิดเรื่องด้วยการขอความช่วยเหลือเลย คุณไปเจอใครสักคนหนึ่งในออนไลน์แล้วคุณมาถึง inbox ปุ๊บพี่ผมขอยืมเงินหน่อยนี่เขาคิดว่ามิจฉาชีพเลยด้วยซ้ำนะหรือไม่ต้องยืมเงินหรอกมาถึงปุ๊บ inbox ยังไม่ได้รู้จักกันเลยบอกพี่ซื้อสินค้าผมหน่อยเฮ้ยใครยังไงดูเหมือนมิจฉาชีพอีกแหละทั้งๆที่จริงๆคุณไม่ได้กะโกงเงินอะไรเขาหรอก มันเร็วไปอ่ะมันเร็วไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะต้องรู้จัก แต่ผมก็นิดนึงนะบางคนก็มาสไตล์แบบนี้ว่าอาจารย์บอกให้ทำความรู้จักเดี๋ยวนี้มีเยอะนะครับ เข้ามา inbox แล้วเขียนบอกว่าแบบโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้แล้วว่าคือขายของแหละแต่ผมก็รู้นะว่าบางคนเขาก็ลำบากแต่ก็ไม่มีเวลาไปคุยกับเขาเรื่องพวกนี้มันดูไม่จริงใจอ่ะ จริงๆมาเนี่ยต้องไม่ได้ สตาร์ทด้วยการหวังผลประโยชน์จากเขานะมันแป๊บเดียวมัน sense รู้เลยอะว่าแบบ จริงๆเขาไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจอะไรเราหรอกเขาอยากจะหวังผลประโยชน์จากเรานะครับบางทีก็มาทำเป็นทักผิดมั่งไม่รู้เจอกันหรือเปล่านะครับผมว่า บางทีหลายหลายครั้งเพื่อนผมบอกแล้วกันนะ แต่ตอนหลังผมก็เลยหยุด conversation เพราะจะมาแบบ พี่อยู่จังหวัดนี้หรือเปล่าไม่ใช่เราไม่ได้อยู่เพราะเราบอกไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มคุยแล้วแต่เพื่อนผมบอกสักพักเดี๋ยวเขาจะขายของ ซึ่งเราไม่รู้ product ที่เขาขายมันใช่ไม่ใช่ยังไงแต่ว่าถ้าเราหยุดเขาก็หยุดนะครับ บางคนทักเข้ามาว่าพี่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเราไปทักเขาก่อนเราไปพูดเขาก่อนแล้วก็งงนะแต่จริงๆก็อย่างว่านะครับก็ถ้ามาแบบนี้ก็คงเป็น connection ได้ยากนะครับ อ่ะมาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นวิธีสุดท้ายที่วันนี้จะนำมาแชร์นะครับก็คือเขาบอกว่าให้เราเนี่ย แนะนำ ให้คน2คนรู้จักกันนะครับอันนี้ส่วนตัวผมทำบ่อยเหมือนกันนะครับคือเขาบอกว่าการแนะนำให้คน2คนรู้จักกันไม่ได้แปลว่ามี agenda อะไรอยู่ในใจนะ ผมยกตัวอย่างนะบางคนเนี่ยติดต่อผมมาแล้วผมรู้จักกับเขานะครับ แล้วเขาบอกเขากำลังจะออกหนังสือแต่หาคนดีไซน์ไม่ได้ผมก็รู้จักท่านหนึ่งที่เก่งเรื่องดีไซน์นะครับผมก็ แต่ขออนุญาตท่านก่อนนะว่าเอ๊ะสนใจตรงนี้ไหมอะไรเงี้ย เขาโอเคก็ผมก็แนะนำเลยผมก็ไม่ค่อย ไม่ได้บอกว่าไม่ได้หรอกคนนี้ทำงานดีฉันไม่ให้คนอื่นรู้หรอกเดี๋ยวคนอื่นมาแย่ง มาให้งานคนนี้ทำแล้วไม่ยอมทำให้เราไม่เคยคิดแบบนั้นนะครับแต่อย่ามี hidden agenda hidden agenda คือแบบว่าฉันแนะนำตรงนี้เพื่อฉันจะได้รายได้ตรงนั้นเพื่อคนนั้นจะได้ทำอันนี้ให้ฉันอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยจริงใจอะนะครับจริงๆในภาพรวมนะเราจะสังเกตเห็นธีมหลักๆของการสร้าง connection นั่นคือความจริงใจนั่นแหละนะครับถ้าเราจริงใจกับเขานะเราไม่ได้กะว่าจะหวังหาผลประโยชน์อย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่า connection มันจะค่อยๆเกิดขึ้นมาเอง แล้วสุดท้ายเนี่ยประโยชน์มันเกิดเองครับมันเกิดโดยธรรมชาติอ่ะมันไม่ได้เกิดจากว่าฉันแนะนำเธอแล้วเธอจะต้องซื้อของฉันอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้เกิดแบบนั้นหรอกนะครับแต่คนเราเนี่ยโดยธรรมชาติทั่วไปเนี่ยเขาก็ยินดีช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่แล้วนะแล้วเขารู้ว่าเราทำอะไรบางทีเพื่อนผมยกตัวอย่างนะเพื่อนผมเนี่ยขายอะไรหรืออะไรก็ตามที่เขาก็ไม่เคยมาขายผมนะ แต่พอผมรู้เนี่ยใจมันอยากซื้อกับเพื่อนอยู่แล้วถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยราคาสูงกว่าซื้อกับคนอื่น แต่ด้วยความเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราก็อยากสนับสนุนนะครับ แต่ก็มันมีแบบพวก dark side นะเอาความเป็นเพื่อนมาเป็นตัวแรกสร้าง connection อันนี้ผมส่วนตัวนะผมไม่ค่อยเห็นด้วย คือบางคนเคยไหนๆพูดถึงเรื่องนี้เลยขอต่ออีกนิดนึงก็แล้วกันนะ แต่นานมาแล้วนะนานมาแล้ว คือเราก็จบการศึกษามาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันใช่ไหมวันนึงเนี่ยก็โทรมา เพื่อที่จะแบบคือเขาพูดกับผมว่าเขาอยากจะเจอผมไม่ได้เจอกันนานแล้วคิดถึงอะไรประมาณนี้ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมไปด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆผมคิดว่าเขาก็อยากจะมา catch up มาคิดถึงเราแต่ว่ากลายเป็นว่า สิ่งที่เขานัดเราเนี่ยมันเป็นประเด็น เรื่องธุรกิจล้วนๆน่ะ มันพูดได้ง่ายว่าเขาอยากให้เราไปทำเครือข่ายอะไรกับเขาผมไม่ได้เป็นคนต่อต้านการทำพวก MLM นะคือพวกแบบ การตลาดเครือข่ายอะไรผมไม่ได้ต่อต้านเราเป็นอาชีพสุจริตแล้วดีแต่ว่าในรูปแบบที่เพื่อนผมใช้เนี่ยมันเป็นรูปแบบที่มันทำลายความเชื่อคือถ้าเกิดเขาบอกผมตรงๆแบบนี้ผมจะรู้สึกดีกว่าเลยว่าเฮ้ยตอนนี้เราทำธุรกิจเครือข่ายนะ สนใจไหมมาทำด้วยกันไหมได้ benefit แบบนั้นแบบนี้อันนี้ผมว่าตรงไปตรงมาแล้วเขาคุยได้ผมก็ไม่ได้รังเกียจรังงอนอะไรถ้าผมสนใจผมก็สนใจถ้าไม่สนใจก็ไม่สนใจแต่นี่คือเหมือนหลอกให้ไปอะ แล้วที่เจ็บกว่านั้นคือ พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาคุยแต่เรื่องนี้เลยนะเขาไม่ได้คุยเขาไม่ได้ถามไถ่ว่าเป็นยังไงเหมือนกับตอนแรกที่เขาคุยกับเราว่าทำนองว่า เหมือนกับ นึกออกไหมคือแบบอยากเจออยากคุยอยาก catch up อ่ะอยากจะแบบเป็นนายเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่นี่ไม่ใช่เลยนี่คือแบบ มาแบบพูดเหมือนท่องมาเลยอ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยที่รู้สึกประทับใจที่ไม่ดีนะคือเหมือนกับเขามาเป็นกลุ่มครับ แต่แยกกันนั่งโต๊ะทำไมผมถึงรู้รู้ป่ะเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมไปก่อนเวลา แล้วผมก็เห็นเพื่อนผมมานั่งคุยกับกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลย นั่งคุยกันเลยนะเหมือนก็ปรึกษาหารือซึ่งผมก็ตังหงิดใจแล้วล่ะว่าโอ้มาทรงนี้แน่เลยแต่ผมนัดเพื่อนแล้วไงผมก็ต้องไปตามเวลาใช่ไหม พอผมเดินเข้าไปเท่านั้นแหละคนที่อยู่ในนั้นน่ะเหมือนแตกคืออ่ะเหมือนกลุ่มมันแตกแล้วไปนั่งโต๊ะอื่นๆทำเป็นไม่รู้จักกันอ่ะ อารมณ์คล้ายๆแบบนั้นอ่ะทำเป็นเหมือนกับมาคนละทิศคนละทางเนี่ยไม่ได้รู้จักกันแต่ว่ามา observe อ่ะ เฮ้ยมันเหมือนเราเป็นเหยื่อเลย <laughs> อันนี้ส่วนตัวนะครับแต่ว่าเน้นอีกทีนะคนที่เขาทำธุรกิจเครือข่ายที่ดีแล้วก็ตรงไปตรงมาแล้วก็ประสบความสำเร็จ ก็มีเยอะนะครับมีเยอะนะเพียงแต่ว่าเคสนี้เพื่อนผมถามว่าเพื่อนผมเลวร้ายมากไหมก็ไม่ได้เลวหรอกเขาก็ทำงานตาม เขาก็ทำธุรกิจบริสุทธิ์ ถูกต้องตามกฎหมาย เขาทำธุรกิจแบบไม่ได้มีเรื่องราวผิดกฎหมายใดๆแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ซื้อใจเราตัวนั้นเองนะครับ ก็กลับมาที่ Connection อีกครั้งนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการวันหยุดก็สนับสนุนนะครับ ลองหา Connection ดูแต่ว่าหาแล้วสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ พยายามอย่ามี hidden agenda นะครับ เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ตรงไปตรงมาเนี่ยผมคิดว่าง่ายที่สุดละ โอเคครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.